ช่างภาพหนุ่มเดินทางมาถ่ายรูปบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านไม้สองชั้นทรุดโทรมจนแทบล้ม แต่สถาปัตยกรรมมันงดงามดึงดูดใจ คนเฒ่าข้างทางบอกว่า บ้านนี้อย่าเข้าไปตอนพลบค่ำ เสียงกระซิบมันจะตามแกกลับมา การไม่สนใจ เขาอยากได้ภาพสวยๆมาโชว์ในงานประกวด เมื่อเดินเข้าไปในบ้าน กล้องของการจับภาพเงาคนแวบๆบนบันไดเก่า เขาสะดุ้ง แต่พอหันกลับไปไม่มีใคร เขาเดินสำรวจมาเรื่อยๆ เสียงกระซิบเบาๆ ดังแว่วมาจากชั้นบน
ช่วยฉันด้วย
การหยุดฟังหัวใจเต้นแรง เขาเดินขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงกระซิบยิ่งใกล้
อย่ากลัวเลย ฉันรอเธออยู่
ห้องนอนชั้นบนเปิดแง้ม การดันประตูเข้าไป เจอผู้หญิงในชุดขาวซีดก้มหน้าผมยาวปิดหน้า คุณเป็นใคร การถามเสียงสั่น หญิงสาวเงยหน้าช้าๆดวงตาว่างเปล่า
ฉันติดอยู่ที่นี่เพราะเธอ
การงง เพราะผมเหรอ หญิงสาวพึมพำ
ใช่ เพราะเธอเคยอยู่ที่นี่
เขาถอยหลังมือถือร่วงพื้น จอมือถือสะท้อนภาพของเขา แต่ในจอไม่ใช่เขา เป็นภาพชายแปลกหน้าในชุดสูทเก่า หน้าซีดเหมือนศพ การตกใจรีบวิ่งออกจากห้อง เสียงกระซิบตามมา
เธอจำไม่ได้เหรอ ว่าเธอคือนายบ้านนี้
เขาวิ่งหนีลงบันไดแต่บ้านดูเปลี่ยนไป ภาพถ่ายบนผนังคือรูปเขา แต่ใส่สูทเก่าแบบในมือถือ เขาเห็นตัวเองอยู่ในภาพเก่าๆเต็มบ้าน การหยุดหายใจเมื่อประตูบ้านเปิดออก ด้านนอกไม่ใช่ป่าอีกต่อไป แต่เป็นถนนเก่า รถโบราณวิ่งผ่าน ผู้คนใส่ชุดยุค 50 การตระหนักนี่ไม่ใช่บ้านร้าง แต่เป็นบ้านของเขาเมื่อชาติที่แล้ว หญิงสาวในชุดขาวยืนข้างหลังเขา ยื่นมือมาสัมผัสไหล่
ขอบคุณที่กลับมาหาฉัน สามีของฉัน
การได้แต่ยืนมองภาพสะท้อนในกระจกคือเขาเองในชุดสูทเก่า เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหูเขา
และคืนนี้เธอจะไม่มีวันออกจากที่นี่อีก